เกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้า นางเอกชื่อดังได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 โดยส่วนหนึ่งของบทสนทนาในรายการที่ทำแฟนคลับถึงกับตกใจคือเรื่องปัญหาสุขภาพ โดยเกรซพูดถึงการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอและกินอาหารไม่ตรงเวลาทำให้เป็นโรคกระเพาะ จึงต้องกินยาลดกรดอยู่บ่อยๆ จะได้ไม่แสบแผล แต่บางครั้งอาการก็กำเริบจนต้องนอนตะแคงข้างซ้ายขณะที่ทำงานอยู่ ก่อนจะเตือนภัยร้ายใกล้ตัวว่ายาลดกรดมีข้อดี แต่อาจจะกดอาการและซ่อนปัญหาอื่นๆไว้ใต้พรม เธอจึงแนะนำให้ทุกคนขุดหาต้นตออาการป่วย จากนั้นจึงลดละเลิกพฤติกรรมเหล่านั้น อย่าหวังพึ่งแค่ยาเสมอไป ซึ่งสำหรับเกรซปัญหาคือการทำงานหนัก แต่ก็ต้องหาทางออกที่ดีที่สุด เพราะงานคือหน้าที่และเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้มีความสุข จึงต้องหาจุดตรงกลางให้เจอ ช่วงนี้นางเอกสาวจึงทำงานน้อยลงเพื่อให้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ความน่าตกใจไม่ได้จบเพียงอาการออด